ได้ผลตั้งแต่เดือนแรกเลยนะคะ ที่เราเทรนกับครูมายด์สัดส่วนกระชับขึ้นน้ำหนักลดลงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งนะคะอายุ 36 ค่ะ สูง 157 น้ำหนักก่อนเทรนกับครูมายด์ 52.1 ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีออกกำลังกายเองบ้างนะคะ ออกตามคลิป YouTube ต่างๆนะคะ คือเราเป็นคนช่วงล่างใหญ่ บวกกับเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว พุงก็เลยจะย้วย เราก็เลยอยากให้ส่วนนี้ค่ะ มัน firm แล้วก็กระชับขึ้น เราออกเองนะคะ มันไม่เห็นผลเท่าที่ควรนะคะ เราก็เลยเห็นรีวิวนะคะ ในเฟซของครูมายด์ เราก็เลยเข้าไปดู เอารีวิวมันจะจริงไหมนะ มันจะใช่ไหม เราออกแล้วมันจะได้ผลจริงๆไหม เราก็เลยลองตัดสินใจเทรนกับครูมายด์ดูนะคะ ครบ1เดือน ได้ผลตั้งแต่เดือนแรกเลยนะคะ ที่เราเทรนกับครูมายด์ สัดส่วนกระชับขึ้นน้ำหนักลดลงค่ะ ท่าที่ครูมายด์ให้นะคะ ก็จะเป็นท่าง่ายก่อนนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนท่าทุก2อาทิตย์ท่าก็จะยากขึ้นค่ะ ในส่วนของท่านี่ครูมายด์จะบอกวิธีการออกที่ถูกต้องด้วยนะคะ อันนี้คือดีมากเลยค่ะ ส่วนเรื่องอาหารนะคะ ครูมายด์ก็จะเน้นให้เราทานโปรตีนแล้วก็ทานให้ครบ5หมู่นะคะ ไม่ได้คลีนจ๋านะคะ เราก็ไม่เครียดด้วยค่ะ สนุกค่ะ ออกกำลังกายกับครูมายด์สนุกนะคะ ตอนนี้เทรนครบ3เดือนแล้วค่ะ น้ำหนักเราอยู่ที่ 46.4 ค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาลองเทรนกับครูมายด์ดูนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนจากสาวไซส์ M เป็นสาวไซส์ S แล้วนะคะ มีกล้ามด้วยค่ะ ใครอยากหุ่นดีและ firm กระชับแบบนี้ มาออกกำลังกายกับครูมายด์กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ